มันจะมีชัวร์คนเดียวคือไอ้เฟรนช์ฟราย
เฮ้ยเสิร์ฟดี
เสิร์ฟแรง
โอ้ยแรงมากเลยอ่ะ
มันเสิร์ฟแรงไอ้นี่คนนี้ไม่นิ่ง
เสิร์ฟแรงอ่ะ เอาครับตอนนี้19-20ครับแต้มเดียว
ตามมองบอลลูกพร้อมสมาธิหน่อยเร็ว
ช่วยกันดี เย้21-19
เฟรนช์ฟรายนิ่งๆลูก ช้าๆไม่ต้องรีบ สมาธินิ่งๆ
สวย อ๋อครับได้แต้ม22แล้ว22แล้ว22แล้ว ขอเวลานอกฝั่งนู้นขอเวลานอกเอาเปลี่ยนตัว
เฟรนช์ฟรายนิ่งๆหน่อยชัวร์หน่อย
<laughs> เอาเกมเลยเอาเกมเลยเฟรนช์ฟราย
6 คนได้คนเดียวที่เสิร์ฟได้
ใช่ ดี สวยครับได้แต้ม นี่ครับลูกเสิร์ฟดี ของตำรวจ23
ช้าลูกหายใจเข้าลึกช้าๆไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
23-19 ครับอีก 2คะแนนครับอีก2คะแนน
ยืดตัวสูง
สวยเฟรนช์ฟราย ลูกเสิร์ฟดีฮะ ดี เย้ อีกลูกเดียวครับตอนนี้สกอร์24-19ครับ แต้มเดียวแต้มเดียว
นิ่งหน่อย ขาชัวร์ชัวร์ชัวร์ นิ่ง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 ลูกใจเย็นยืด
สวย ได้ไหมได้ไหม โอ้ย เอา ยังไม่เกมครับเป็น20-24ครับ ลุ้นให้เขาเสิร์ฟไม่ข้าม เอาละ เซตแรกเราจะได้หรือเปล่าครับคลองตำรวจ ตัวเอาให้ได้ อุ้ย ช่วยกัน เป็น21-24แล้วครับ สูสีครับคะแนนสูสี ตรงนี้เสิร์ฟดีด้วย ไปให้ได้ดี เย้ ชนะแล้วครับเกมแรก เดี๋ยวมาดูเซต2ต่อ